The Moment วันนี้นำเสนอเรื่อง ฮารุ โคลด์บรูว์ กรีนที และกาแฟพร้อมดื่มคาเฟ่อเมซอนคว้ารางวัลจากเวที Breakthrough Innovation Awards สองพันยี่สิบสี่ จัดโดย Nielsen บริษัทวิจัยการตลาดชั้นนำของโลกในไทย ซึ่งมอบรางวัลให้กับผลิตภัณฑ์ที่ประสบความสำเร็จ มีนวัตกรรมที่โดดเด่น ตอบสนองความต้องการของผู้บริโภค โดย ฮารุ โคลด์บรูว์ กรีนที คว้ารางวัล Breakthrough Winners รางวัลโดดเด่นด้านนวัตกรรมและมียอดขายเติบโตต่อเนื่อง เป็นชาพร้อมดื่มแบรนด์แรกและแบรนด์เดียวในไทย ที่ใช้กรรมวิธีสกัดเย็น และกาแฟพร้อมดื่ม คาเฟ่อเมซอนคว้ารางวัล Wave Makers คลื่นลูกใหม่ ยอดขายโดดเด่นในปีที่ผ่านมา พันทิพย์ลีตชีวะ ผู้อำนวยการกลุ่มการตลาดแบรนด์ นันแอลกอฮอล์ บริษัทบุญรอดเทรดดิ้งจำกัด และวิไลบุญเจริญชัย ผู้จัดการฝ่ายกลยุทธ์และการตลาดคาเฟ่อเมซอน บริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชน เปิดเผยว่า จากความร่วมมือในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดตั้งบริษัทร่วมทุน Ring Enterprise เปิดตัว สอง ผลิตภัณฑ์ใหม่ คือชาเขียวพร้อมดื่ม ฮารุโคลด์บรูว์ กรีนที และกาแฟพร้อมดื่มคาเฟ่อเมซอน นำความเชี่ยวชาญและจุดแข็งของทั้งสองบริษัทมาผนึกรวมกัน เพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์จนสามารถตอบโจทย์ได้ตรงใจผู้บริโภค สร้างความโดดเด่นในด้านยอดขายและนวัตกรรม ส่งผลให้ทั้งสองแบรนด์ คว้ารางวัลจากเวที Breakthrough Innovation Awards สองพันยี่สิบสี่ ครับ สำหรับ ฮารุ โคลด์บรูว์ กรีนที คว้ารางวัล Breakthrough Winners ในหมวดชาพร้อมดื่ม เป็นรางวัลผลิตภัณฑ์ที่มีความโดดเด่นด้านนวัตกรรม และมียอดขายเติบโตต่อเนื่องนะครับ ซึ่ง ฮารุ โคลด์บรูว์ กรีนที ได้ใช้กรรมวิธีสกัดเย็นรายแรก และรายเดียวในไทย ที่ใช้เวลาสกัดนานกว่าปกติถึงสองเท่า ทำให้ได้รสชาติกลมกล่อม หอมละมุนจากใบชาแท้ พร้อมคงคุณประโยชน์ จนได้รับการยอมรับในฐานะผลิตภัณฑ์ชาพร้อมดื่มพรีเมียมที่โดดเด่นนะครับ ที่สร้างความแตกต่างจนสามารถครองใจผู้บริโภค และมีส่วนช่วยทำให้ แคตตากรีชาพร้อมดื่มเติบโตขึ้น ด้านกาแฟพร้อมดื่มคาเฟ่อเมซอนสามารถคว้ารางวัล Wave Makers เปรียบเสมือนคลื่นลูกใหม่ที่การันตีจากยอดขายที่สูงกว่าค่าเฉลี่ยในตลาดหมวดหมู่เดียวกัน สำหรับจุดเด่นของกาแฟพร้อมดื่มคาเฟ่อเมซอนเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีการใส่ใจทุกขั้นตอน ตั้งแต่การคัดสรรวัตถุดิบเมล็ดกาแฟคุณภาพสูง และมีการควบคุมการผลิตอย่างเข้มข้นจากโรงคั่วกาแฟเดียวกับร้านคาเฟ่อเมซอน เพื่อให้ได้กาแฟพร้อมดื่มที่มีรสชาติ คงกลิ่นความหอมเข้ม มาตรฐานเดียวกับกาแฟสดเสิร์ฟหน้าร้าน สำหรับรางวัล Breakthrough Winners และ Wave Makers เป็นส่วนหนึ่งของงาน Breakthrough Innovation Awards สองพั พันยี่สิบสี่ ที่จัดโดย เนลสัน บริษัทวิจัยการตลาดชั้นนำของโลก เป็นปีที่ สิบสาม เพื่อยกย่องผลิตภัณฑ์ที่ประสบความสำเร็จในการสร้างความแตกต่างในตลาด ซึ่งจะพิจารณาจากปัจจัยเช่น ยอดขาย การเติบโตของส่วนแบ่งการตลาด และการรับรู้ของผู้บริโภค และความโดดเด่นของนวัตกรรม รวมถึงการส่งเสริมการเรียนรู้และการแลกเปลี่ยนแนวคิดสร้างสรรค์ในวงการธุรกิจ